สวัสดีผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคน แล้วก็สวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตระกูลของ Terra ที่พากันยกขึ้นทั้งตระกูลเลยนะครับ โดยหัวข้อข่าวที่ว่า Luna Classic สร้างกำไรบวกเปอร์เซ็นต์ 3 หลักยกขึ้นทั้งตระกูล ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญ cryptocurrency การเทรดเหรียญ cryptocurrency และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ cryptocurrency ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่ข่าวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับผม มาดูกราฟของ LUNC จาก Bitkub Exchange กันก่อนนะครับ ราคาซื้อขายล่าสุดนะครับในวันนี้อยู่ที่ 0.0119 บาทนะครับ ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาสูงสุดอยู่ที่ 0.0159 บาท และราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.0108 บาท มาเข้าสู่ช่วงข่าวกันเลยนะครับ สายแว้นทั่วโลกโหมไฟ Terra รอบ 7 วันพุ่งยกแผง LUNA LUNC และ USTC สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผลสำรวจภาพรวมของตลาด 7 วัน พบว่าเหรียญในระบบ Terra Classic นะครับ ทั้งเก่าและใหม่เนี่ยควงกันยกขึ้นทั้งกระดานเลย ผลตอบแทนนี่นำโด่งแหกคอกทุกค่าย ราคาพุ่งทะยานเปอร์เซ็นต์ 3 หลัก ทั้ง LUNA USTC และ LUNC ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักเทรดสายซิ่งทั่วโลกโหมเข้าเก็งกำไรเหรียญต่างๆในระบบนิเวศของ Terra ทั้งเวอร์ชั่นเก่าและเวอร์ชั่นใหม่ สะท้อนจากราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างไม่เกรงใจใครเลย แม้ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจะพบว่าเริ่มอ่อนแรงลงแล้วก็ตาม แต่ทว่าเมื่อลองดูในรอบ 7 วันและรอบ 30 วันที่ผ่านมาพบว่าให้ผลตอบแทนโดดเด่นเป็นเปอร์เซ็นต์ 3 หลักเลยทีเดียว ในรอบ 7 วันที่ผ่านมา LUNA เหรียญประจำเครือข่ายของ Terra ใหม่ หรือ Terra 2.0 ให้ผลตอบแทนบวกถึง 243% ตามด้วย LUNC นะครับ เหรียญประจำเครือข่ายของ Terra เก่า บวกไป 75% และ USTC ซึ่งเป็นอดีต Stablecoin ชื่อดังของ Terra Classic เก่า เพิ่มขึ้น 105% โดยเฉพาะเหรียญประจำเครือข่ายของ Terra เก่านะครับที่ได้เรียกชื่อว่า Terra Classic หรือ LUNC กำลังพยายามฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมา มีข้อมูลออกมานะครับว่าทางเครือข่ายของ Terra Classic เนี่ยว่ากำลังจะเตรียมกู้คืนบล็อกเชนนะครับผมกลับมาใหม่อีกครั้ง เพื่อหวังซื้อใจนักลงทุน ประกอบกับทางเครือข่ายนะครับจะนำระบบ Tax Burn นะครับมาใช้หรือระบบการเผาทำลายค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม ข้อเสนอการปรับเปลี่ยนอัตราค่าธรรมเนียมให้ไปอยู่ที่ 1.2% ฉบับใหม่นี้ ระบุว่าให้มีการเก็บภาษีค่าธรรมเนียมจากการใช้บล็อกเชน Terra Classic และนำไปเผาทำลายทิ้ง หากข้อเสนอนี้นะครับผ่านการเห็นชอบของ Terraform Lab หรือ TFL ก็จะนำกลไกการเผาทำลายค่าธรรมเนียม 1.2% เนี่ยมาใช้ในระบบเครือข่ายของ Terra Classic ภายในวันที่ 20 กันยายนนี้ นอกจากนี้ยังปรากฏว่าศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆนะครับ เช่น KuCoin Gate.io MEXC Global แล้วก็ Coin นะครับ ต่างก็ออกมาส่งสัญญาณสนับสนุนการอัปเกรดครั้งใหม่ของ Terra Classic อีกด้วย ในขณะที่ Bitcoin นะครับถือฤกษ์ฟื้นตัวเรียกศักดิ์ศรีคืน ปรับฐานราคาสู่พื้นที่ 21,000 ดอลลาร์ ดีดขึ้นราวๆ 10% ในขณะนั้น หลังจากทรงตัวอยู่บริเวณ 20,000 ดอลลาร์มาเกือบ 10 วัน การตื่นตัวของ Bitcoin นะครับทำให้ตลาดรวมนะครับคึกคักขึ้นมาอีกครั้ง บวกกับแรงเก็งกำไรในกลุ่มของ Terra Market Cap ของตลาดนะครับจึงพลิกกลับมาสู่ 1 ล้านล้านดอลลาร์อีกครั้ง โดยในรอบ 7 วันที่ผ่านมานะครับ Bitcoin ให้ผลตอบแทนบวก 9%เป็นรอง Ethereum หมายเลข 2 ของโลก ที่ให้ผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ 2 หลักอยู่ที่บวก 14%อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อ 30 วันที่ผ่านมานะครับทั้งคู่ก็ให้ผลตอบแทนลดลงเหมือนกันนะครับอยู่ที่ลบ 10%และลบ 7%ตามลำดับ มูลค่าตามราคาตลาดคริปโตเคอเรนซีรวมนะครับอยู่ที่ 1.06 ล้านล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 0.79%โดยมี Bitcoin นะครับครองการแบ่งตลาดนะอยู่ที่ 39% Ethereum 20.4%ปริมาณการซื้อขายรวมนะครับอยู่ที่ 7.22 หมื่นล้านดอลลาร์ ลดลง 30% ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มาดูข่าวรายวันของ Terra Classic กันบ้างนะครับ นักวิเคราะห์ชื่อดังออกมาเตือนให้ระวังการลงทุนในเหรียญ LUNC หลังราคาพุ่ง 330%ใน 1 เดือน นักวิเคราะห์คริปโตที่มีผู้ติดตามแพร่หลายกำลังออกมาเตือนนักลงทุนเกี่ยวกับเหรียญเอาคอยตัวหนึ่งที่มีราคาพุ่งมามากกว่า 330%นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม นักเทรดนิรนามได้นามแฝงว่าคริปโตคาโปออกมาบอกกับผู้ติดตามกว่า 500,000 รายบนทวิตเตอร์ของเขาว่า ตัวเขาเองครับเชื่อว่า Terra Classic เนี่ยซึ่งเป็นเวอร์ชั่นการ rebrand ของ Terra Luna น่าจะเป็นข่าวร้ายและนักลงทุนควรหลีกเลี่ยงจากมัน ชุมชนคริปโตเคอเรนซีได้ออกมาเรียกร้อง Exchange ข้อกล่าวหาเรื่องการขาดการประชาสัมพันธ์สำหรับการเผาภาษี LUNC ตามรายงานของ Cointelegraph ในเดือนกันยายน เอ็ดเวิร์ดคิม สมาชิกชุมชนของ Terra ได้เสนอข้อเสนอสำหรับการบังคับใช้การเก็บภาษี 1.2% สำหรับธุรกรรมของ LUNC แบบ On-Chain โดยมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูสกุลเงินดิจิตอลโดยโปรโตคอลการเผาไหม้ Terra Classic ที่กำลังจะมีขึ้น มีรายงานว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก Exchange ของคริปโตเคอเรนซีเช่น KuCoin Gate.io และ MEXC Global ได้ตัดสินใจที่แสดงการสนับสนุนข้อเสนอสำหรับการบังคับใช้การเก็บภาษี 1.2% สำหรับการทำธุรกรรมของ LUNC แบบ On-Chain แต่ชุมชนคริปโตเคอเรนซีได้ออกมาเรียกร้อง Exchange เนื่องจากการขาดการประชาสัมพันธ์ LUNC เพิ่มขึ้น 400% เตรียมกลับมาสู่ราคาเดิมในปี 2022 ราคาของ Luna Classic นะครับเพิ่มขึ้นกว่า 400% ในช่วง 30 วันที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลตอบแทนที่น่าเหลือเชื่อ นักลงทุนกำลังมองหาสิ่งที่เกิดขึ้นกับราคาของ LUNC และกำลังไล่ตาม cryptocurrency อื่น ๆ ที่มีศักยภาพที่ให้ผลกำไรที่คล้ายคลึงกัน ราคาของ Luna Classic ได้มอบกำไรให้กว่า 400%ในเดือนที่ผ่านมา และเป็นผู้กอบกู้ตลาดหมี cryptocurrency คาดคะเนว่าราคาของ LUNC จะเป็นไปในเชิงบวก และนักลงทุนกำลังถามว่าราคาของ LUNC ในปี 2022 เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นักวิเคราะห์คนเดียวกันที่คาดการณ์ว่าราคาของ LUNC จะเพิ่มขึ้น 400%ได้ให้การคาดการณ์ราคาของ Luna Classic จะแตะ 1 ดอลลาร์ในปี 2565 ได้หรือไม่ พวกเขาไม่คิดอย่างนั้น แม้ว่าราคาของ Luna Classic จะเพิ่มขึ้น 400%แต่นักวิเคราะห์คาดว่าการเพิ่มขึ้น 1 ดอลลาร์นั้นไม่สามารถทำได้ในระยะสั้น Terra Classic หรือ LUNC ลดลงกว่า 15%ประกาศฉบับใหม่ของ Binance ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Terra Classic ได้เพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แม้ว่าตลาด cryptocurrency ที่เหลือจะเคลื่อนไหวต่ำก็ตาม ในขณะที่ Bitcoin และ Altcoin ส่วนใหญ่สีเขียวทั้งกระดาน แต่ LUNC ลดลงกว่า 15%กำไรรายสัปดาห์ลดลงเป็น 40%มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดลดลงเหลือ 2.3 พันล้านดอลลาร์ ดังนั้นสกุลเงินดิจิตอลจึงรั้งอันดับที่ 31 ในบรรดาเหรียญชั้นนำทั้งหมด แม้ว่าจะมีการพัฒนาในเชิงลบ แต่ก็มีข่าวดีเช่นกัน หลังจากที่ Binance ประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะสนับสนุนการผลักดันชุมชนให้มีการเก็บภาษี 1.2%ได้มีการประกาศออกมาใหม่จาก Binance ว่าทั้ง Terra Classic และ Terra Classic USD จะถูกเพิ่ม Binance Converter ดังนั้นผู้ใช้งานมีโอกาสแลกเปลี่ยนทั้ง cryptocurrency BTC BUSD และ USDT โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็มาดูราคาของ LUNC จาก CoinMarketCap กันสักนิดนึงนะครับ Terra Classic นะครับราคาการซื้อขายในวันนี้อยู่ที่ 0.012 บาท โดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 39,104 ล้านบาท ลดลง 18.3% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap นะครับตอนนี้อันดับอยู่ที่ 32 โดยมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ 73,876 ล้านบาท และมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 6.15 ล้านล้านโทเค็น ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับข่าวสารดีๆ จากสำนักข่าว eFinance สยามบล็อกเชน ข่าวสารต่างประเทศ และกราฟสวยๆ จาก CoinMarketCap นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าซื้อขายควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญคริปโตแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ